ยังไงทำช่วยอยู่เอาช่วยหน่อย ช่วยหน่อยค่ะ
อ่าโอเค
อยากได้กระเป๋าเชิญนะคะยาสีฟันครบสี่หลอด อ่าอ๋ออันนี้ก็มีเหรอคะยาสีฟันสองยาสระผม หนึ่งถ้าถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมคะมีด้วยเหรอคะ
มีค่ะ
แล้วมี
แบบว่าสั่งเป็นแบบว่ายาสีฟันสองหลอดแล้วก็แชมพูกับทรีทเมนต์แพ็คคู่หนึ่งอันก็ได้กระเป๋าหนึ่งใบเหมือนกัน
อ้าวเหรอคะ
ใช่ค่ะ นั่นแหละโอ้ยอยากนั่งเลี้ยงคือ ว่าหันยารับโทษครับเดี๋ยวพ่อเข้าวัดเดี๋ยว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  ว่ามันจะไปส่งของเนี่ยหน่อยเมื่อเราของไปถ่าย
โอ้ โอ้พี่น้อง <laughs> เคอรี่ <laughs> เคอรี่เคอรี่ โอ้เคอรี่รับเออเอา เออเปิดมั่งเปิดไหมเอาใส่เอาของข่อยใส่ใส่เออของข่อยเออมาใส่ไหมใส่ไหม อ่ะเอาใส่ใส่เออเอาใส่เอา เอาเอาใส่ เออ อึ๊บเอาใส่ โอ้ยมึงเจ้าสิฉลาดเกินเขามีบ่โอ้ยบ่บ่บ่รอดค่ะบ่รอดค่ะพี่น้องบ่รอดบ่รอด เอาไปเลยค่ะไปเลยค่ะ โอ้ อ้าว
พัสดุ
ของหล่น เอาใหม่ค่ะเอาใหม่เอาใหม่
มีการตกหล่นพัสดุของลูกค้า ขออภัยด้วยค่ะ
แม่ค่ะถอยขึ้นมาเอาก้อน เออถอยขึ้นมาเอาก้อนไหมค่ะ เอา ออกอีกแล้ว เอาออกอีกแล้ว
มามาเอามาให้พี่มาเรียงเร็ว มาเรียงมาเรียง
เอาช่วยหน่อยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
มันน่ะ
ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
ไป โนโนโนไม่พังไม่พังน้องเอามาเรียงอย่างนี้ค่ะ เออถูกลงไว้ลงไว้
มามา มามายายใส่ก้นให้
เอ๊ะโอเคเก่งมากเก่งมาก
ส่งของ
เออขอหน่อย
จ้าจ้าจ้าโอ้ย โอเคไป โอ้ let's go เออจะได้ตนไม่ค่าแต่ อันนี้ไงนี่ไง เอาไปส่งของ
หน่อย
เอาไปส่งของเอาไปค่ะไปเลยค่ะ เออเออเอออะไรคะ โอ้เนี่ยเนี่ยอ๋อ
พวกเนี่ยพวกนี้
อ่ะ อ่ะถอยลูกถอยถอยถอยพี่บอยถอยพี่ถอย
เขาสิจำจ้ะซุป
ไปส่งของไปส่งของหน่อย ถึงแล้วมา รับพัสดุขอบคุณค่ะรับพัสดุค่ะ
โอ้อันนั้นไม่เอาอันนั้นไม่เอาเปียกกล้วย
อันนี้ไม่ได้ค่ะอันนี้อันนี้ไม่ขายไม่ส่งค่ะอันนี้ไม่ส่งอันนี้
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ ยาแก้ท้องเสียใช่ไหม
มา อันนี้ใส่ก่อนนะคะ
เร็ว
อันนี้แพ็คแล้วนะคะพรุ่งนี้อามาส่งใช่ไหม มาส่งของนะคะพรุ่งนี้นะคะมีคุณวันเพ็ญมนทองน้อย
ใครมาใครมา ใครมา
นะคะ
ใครมา
สมุนไพรสี่ถุงผ้าหนึ่งนะคะ
ใครมาน่ะ
แล้วก็มี
เดี๋ยวจะไปโรงเรียนเที่ยว
โอ้
ฮะ
แม่มาดูเขากำลังไปส่งของเคอรี่อ่ะ
เรียก
แล้วก็มีคุณทองอินปาสาเนนะคะพรุ่งนี้ได้ของนะคะโอ้ยส่งพรุ่งนี้
สวัสดีจ้าก่อน
โอ้ย่ามาแล้ว
สวัสดีจ้าย่าก่อน
ย่ามาแล้ว